สำหรับใครที่เล่น Facebook อยู่แล้วขึ้นแจ้งเตือนบอกว่าให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีนะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ไปที่จุดสามจุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเข้าหน้าโปรไฟล์ของเรา ให้เลื่อนมาตรงที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เลื่อนมาตรงที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลื่อนมาหาคู่มือศูนย์บัญชีนะคะ หลังจากนั้นมาเลือกคำว่ารหัสผ่านและรักษาความปลอดภัยค่ะ กดเข้าไปนะคะ กดมาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้มาเลือกเป็นการยืนยันแบบสองชั้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันก็เข้ากดเข้าไปยืนยันนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่เราต้องกดนะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าการตรวจสอบความปลอดภัยนะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ พอเข้าหน้าตาแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกนะคะ ไปที่ดำเนินการต่อนะคะ ทำการเปิดนะคะ มันปิดอยู่ทำการเปิดขึ้นทั้งสองปุ่มเลยนะคะ หลังจากที่เรากดเปิดเปิดทั้งสองอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วเขาจะถามว่าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านไหม ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนก็กดข้ามได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ